ครับสวัสดีครับกลับมาพบกับ K-Studio Channel นะครับผมวันนี้นะครับก็จะเป็นคลิปเปิดกล่องประจำสัปดาห์นะครับเราจะมาเปิดกล่องดมแผงกันก่อนนะครับว่าสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยมีอะไรเข้ามาบ้างนะครับผม กล่องแรกนะครับ ก็เป็นสินค้าที่เพิ่งเข้ามาสดๆเลยก็คือ Full Mechanics นะครับ Gundam Aerial 1/100 นะครับผมกล่องนี้ นะครับกล่องนี้เป็น Full Mechanics นะครับมีข้างกล่องนะครับ นะครับอันนี้กล่องหนึ่งนะครับแล้วมีอะไรอีกนะครับตัวงาน high grade เหมือนกันนะครับเป็นริวจินมารูร่าง2นะครับผมร่างสีส้มสีเหลืองทองนะครับอันนี้ เหลืองทองส้มนะครับตัวนี้ ใครที่อยู่สายริวจินมารูเนี่ยตัวนี้ก็เป็นตัวที่2แล้วนะครับต่อจากริวจินมารูนะครับ แล้วก็กล่องถัดมานะครับก็จะเป็นซีรีส์ของ Figure-rise Standard Mask Rider Ryuga นะครับผม มังกรสีดำนะครับ ซึ่งทั้งริวจินมารูแล้วก็ตัว Mask Rider Ryuga เนี่ยเป็นสินค้า P-Bandai นะครับเพราะฉะนั้นราคาอาจจะสูงนิดนึงนะครับผมแล้วอันนี้นะครับก็จะเป็นในส่วนของชุดแต่งนะครับเป็นชุดแต่ง Fin Funnel นะครับ ตัวรองของ นู FF นะครับผมอันนี้เป็นของค่าย Effectwing นะครับ ส่งเข้ามาประกวดเหมือนกันนะครับโดยชุดแต่งชุดนี้นะครับจะมีมาทั้งหมด3สีนะครับเหมือนกับที่เรามาให้ดูทั้ง3กล่องเลยนะครับจะมีของนูนะครับของสีนู FF แล้วก็สีของไฮนูนะครับก็จะเป็น3กล่องเดี๋ยวเรามาเปิดให้ดูพร้อมกันหมดเลยนะครับเพราะกับสัปดาห์นี้เราจะมาเปิดงานดูกล่องของภายในกันเนี่ยทั้งหมด4รายการนะครับผมเดี๋ยวเราไปเปิดดูกันทีละกล่องเลยครับผมไปครับ กล่องแรกที่เราจะมาเปิดดูกันนะครับก็จะเป็นตัวชุดแต่งก่อนนะครับเป็นชุดแต่งของเรียวเกตนะครับแล้วก็เอนทิเกตนู Gundam นะครับผมหรือนิว Gundam เนาะแล้วแต่เรียก ตัวนี้จะเป็นตัว Long Range Fin Funnel นะครับผมก็คือ fin funnel แบบ beam saber beam laser นะครับแบบที่ ติดอยู่กับนู Gundam นู Gundam FF นะครับผมอันนี้นะครับ ก็ปกติเนี่ยถ้าใครมีเรียวเกตนะครับนู FF เนี่ยก็จะได้ fin funnel ตัวนี้อยู่แล้วนะครับแต่ใครที่อยากได้เพิ่มนะครับอยากมี fin funnel อย่างนี้มากกว่า2อันอันนี้ก็เป็นทางออกหนึ่งนะครับสำหรับการซื้อเพิ่มนะครับหรือใครที่มี เรียวเกตนูหรือเรียวเกตไฮนูนะครับแล้วอยากได้ตัว fin funnel แบบนี้นะครับก็สามารถซื้อไปใส่ได้นะครับมันก็จะออกแบบมาเพื่อเอาไปใส่พวกนั้นได้นะครับโดยงานตัวนี้จะแบ่งออกเป็น3สีนะครับเวลาเราดูเนี่ยนะครับมันจะมีรหัสอยู่ข้างกล่องนะครับตรงบาร์โค้ดเนี่ยรหัสเนี้ยก็จะเป็น EWRG 025นะครับก็คือ EW ก็คือ Effect Wing นะครับผมอันนี้เขียนเป็นรหัสก็คืองานของเรียวเกตนะครับแล้วก็025ก็คือชุดแต่งของ fin funnel อันนี้เป็นชุดแต่งลำดับที่25ละที่ Effect Wing ทำออกมาขายนะครับแล้วตัวสุดท้ายนะครับจะเป็นตัวที่บ่งบอกว่าตัวนี้สีอะไรนะครับผม อันนี้เป็นกล่องสีแดงนะครับกล่องสีแดงเป็นสีของ Nu FF นะครับผมแล้วก็รหัส B นะครับจะเป็นสีของ Nu Gundam นะครับกล่องปกตินะครับแล้วก็แบบ C นะครับลงท้ายด้วยตัว C C จะเป็นของไฮนูนะครับอันนี้ก็จะเป็น3สีที่มานะครับเดี๋ยวเรามาแกะดูกันแต่ละกล่องแล้วเราจะเห็นความแตกต่างกันเลยนะครับในส่วนอุปกรณ์เนี่ยทั้ง3กล่องจะมีเหมือนกันนะครับก็คือ มันจะมีแผงพลาสติกมาเนี่ย3ห่อนะครับห่อแรกเนี่ยจะเป็น Straight Axe นะครับเป็นตัว Action Base สำหรับวาง นะครับแล้วก็จะมีห่อเล็กก่อนนะครับห่อเล็กเนี่ยก็จะเป็นแผงพลาสติกสีส้มสีแดงสีขาวนะครับ สามสีนะครับแล้วก็ห่อใหญ่เนี่ยก็จะประกอบด้วย decal น้ำนะครับลายของนู Gundam นะครับแล้วก็จะมีแผง A นะครับเป็นแผงพลาสติกใหญ่แล้วก็แผง B นะครับแผงเล็กอีก2อันแล้วก็ตัวเอฟเฟกนะครับ B ตัว saber นะครับอันนี้ก็จะเป็นแผงพลาสติกที่จะใช้ทั้งหมดนะครับในการประกอบ fin funnel ตัวนี้นะครับโดยสีที่จะไม่เหมือนกันจะเป็นแผงนี้นะครับแผงนี้จะเป็นแผงหลักเลยที่จะเป็นสีเฉพาะอันนี้จะเป็นสีของ Nu FF นะครับจะออกน้ำเงิน นะครับน้ำเงิน น้ำเงินอมฟ้านะครับอันนี้นะครับแต่ถ้า เราเปิดเอากล่อง B นะครับอันนี้กล่อง B กล่อง B เนี่ยก็เหมือนกันนะครับแผงพลาสติกจะมีเท่ากัน อันนี้เป็นกล่อง C สิตัวนี้ผมเปิดออกมาเป็นกล่อง C ก่อนนะครับกล่อง C เนี่ยแผงตรงนี้จะกลายเป็นสีฟ้าสีเดียวกับนู Gundam ไฮนูนะครับแล้วก็ตัว Beam Effect จะเป็นสีฟ้าแบบไฮนูนะครับอันนี้จะเป็นความแตกต่างนะครับแล้วก็ตัว decal น้ำถ้าผมจำไม่ผิดตัวนี้เขาจะให้ decal น้ำของไฮนูมานะครับก็ไม่ต้องเปลี่ยนอะไรนะครับอันนี้ก็จะเป็นแผงนะครับแผงก็จะต่างจากแผงปกติเนี่ยนะครับก็คือมันก็จะกลายเป็นขาวเหลืองฟ้านะครับจากแดงส้มขาวนะครับอันนี้คือความแตกต่างของตัวกล่องไฮนูนะครับแล้วก็มี Straight Axe เหมือนกันนะครับอันนี้เป็นแผง C นะครับ แล้วทีนี้มาดูแผงกล่อง B นะครับ B จะเป็นของนู Gundam นะครับ สามห่อเหมือนกันนะครับ นู Gundam เนี่ยจะสีจะคล้ายกับของนู FF เลยนะครับก็มี3แผง3ห่อเหมือนกันนะครับ ตัวสิ่งที่ต่างกันเนี่ยก็อย่างที่ผมบอกอันเนี้ยจะเป็นสีฟ้านะครับน้ำเงินอมฟ้าส่วนนูธรรมดาเนี่ยจะเป็นน้ำเงินเข้มๆนะครับออกไปทางดำเนาะแบบเดียวกับสีนูอันนี้ก็จะเป็นลักษณะทั้งหมดนะครับที่เราจะเห็นกับชุดเอฟเฟกต์ชุดนี้เพราะฉะนั้นเวลาเพื่อนๆจะเลือกซื้อนะครับจะเลือกซื้อชุดเอฟเฟกต์ ของนูเนี่ยของ Fin Funnel นูนะครับเพื่อใช้งานเนี่ยจะต้องเลือกให้ตามสีนะครับว่าเราจะใช้กับ นู Gundam นู FF หรือไฮนูนะครับเราสามารถเลือกแล้วสีมันจะคนละโทนกันนะครับเวลาเราใช้งานมันจะได้ เข้ากับงานที่เราจะประกอบนะครับผม ราคานะครับราคาของชุดแต่งนู FF เนี่ยก็จะอยู่ประมาณสัก Pre-order เนี่ยผม Pre-order มากล่องละ400นะครับแต่ถ้ามีขายตามปกติเลยเนี่ยมันก็คงอยู่สักประมาณ 450 ถึง 500 บาทนะครับต่อกล่องหนึ่งก็ถือว่าราคาไม่จัดว่าแพงนะครับก็ค่อนข้างโอเคดีนะครับส่วนเพราะว่าใครที่อยากได้ตัว Fin Funnel เพิ่มเนี่ยก็ซื้ออันนี้นะครับเป็นตัวเลือกที่ดีนะครับผมไปเดี๋ยวเราไปดูกล่องถัดไปกันเลยครับ มาสู่กล่องที่2นะครับของวันนี้นะครับก็จะเป็นงาน high grade นะครับตัวริวเซมารูนะครับผมจากซีรีส์ วัตลุนะครับผม ตัวนี้เป็นริวเซนะครับก็จะเป็นร่างที่2ของริวจินมารูนะครับตัวนี้โผล่ในภาค2ของซีรีส์วัตลุนะครับใครที่อยากรู้จักวัตลุเนี่ยนะครับก็ลอง search ใน Google ดูนะครับเขียนไปเลยนะครับว่าวัตลุเทพบุตร2โลกนะครับเป็นซีรีส์อนิเมะที่ค่อนข้างเก่าพอสมควรนะครับเพราะว่า ถ้าหาดีๆจะเจอตัวคลิปวิดีโอเก่าๆอยู่นะครับซึ่งจะมีภาคไทยอยู่ด้วยนะครับ ซีรีส์นี้มันฉายตั้งแต่ปี 2543 นะครับค่อนข้างนานละในไทยนะครับตอนนี้ก็ประมาณเกือบ20 ปี23 ปีแล้วนะครับแต่อันนี้ก็ Bandai ออกมาทำใหม่นะครับผม งานตัวนี้เป็นงานตัวที่3นะครับเป็นตัวที่3ละสำหรับซีรีส์วัตลุในทรงนี้นะครับแต่ถ้านับทั้งหมดกล่องนี้จะเป็นกล่องที่4นะครับของซีรีส์วัตลุ นะครับผม ตัวริวเซมารูนะครับจะเป็นลักษณะของมังกรสีทองนะครับซึ่งตัวหุ่นจะแปลงร่างเป็นมังกรได้นะครับในส่วนเนื้อหาเนาะอย่างที่ผมบอกเดี๋ยวใครที่สนใจเนื้อหาวัตลุก็ลองไป search ดูนะครับเพราะว่าถ้าเล่ากันเนี่ยมันก็คงค่อนข้างยาวนะครับผมอันนี้จะเป็นตัวกล่องนะครับตัวกล่องเนี่ยลักษณะของหุ่นอย่างที่ผมบอกนะครับจะเป็นหุ่นสีทอง ตัดกับสีแดงนะครับผมตัวนี้แล้วก็สามารถแปลงร่างนะครับ transform ร่างเป็นมังกรได้นะครับ เป็นลักษณะอย่างนี้ ตัววัตารุก็คือคนนี้นะครับตัวละครเนี้ยตัวนี้คือวัตารุนะครับเป็นคนขับนะครับผม ทีนี้เรามาดูข้างในกล่องกันนะครับ ข้างในกล่องนะครับแน่นอนสีทองที่มันได้มาอย่างที่ผมบอกนะครับมันจะเป็นทองแบบพลาสติกนะครับจะไม่ใช่ทองชุบนะครับก็ใครที่แบบ อยากทำสีนะครับก็สามารถทำสีได้นะครับผม นี้ห่อพลาสติกทั้งหมดนะครับจะมีมา1 2 3 4 5 6มี6ห่อนะครับผมจะมีแผงพลาสติกหลักๆก็คืออันนี้แผงสีเหลืองนะครับเป็นสีเหลืองทองแบบพลาสติกนะครับผมแล้วก็อันนี้จะเป็นแผงรวมนะครับจะมีตั้งแต่สีแดงสีน้ำเงินสีขาวนะครับตามังกรนะครับผมแล้วก็ในส่วนของตานะครับซึ่งจะเป็นสีเขียวฟลูออเรสเซนต์นะครับเรืองแสงแบบนี้นะครับผมอันนี้ก็จะเป็นแผงสีเหลืองทองเหมือนกันนะครับพร้อมกับตัวสติกเกอร์นูนนะครับสติกเกอร์ออร่าสีแดงนะครับ2เม็ด นะครับอันนี้แผงสีขาวกับแผงสีเหลืองนะครับแล้วก็อันนี้แผงสีขาวอีกอันนึงนะครับเป็น B2 แล้วก็จะมีแผงสีน้ำเงินแล้วก็ PC นะครับมี PC 7 มาให้กล่องนี้จะมี Action Base มาให้ด้วยนะครับผม เป็น Action Base นะครับ นี่อันนี้ก็จะเป็นแผงทั้งหมดนะครับที่จะมากับตัว RYUSEIMARU นะครับอันนี้ในส่วนใบประกอบนะครับก็ดูแล้วประกอบไม่ยากนะครับการแปลงร่างก็โอเคนะครับ อันนี้ลักษณะตอนที่เราประกอบเสร็จแล้วนะครับรายละเอียดแล้วก็ข้างล่างก็เป็นไกด์สีนะครับเพื่อนๆคนไหนอยากทำสีใหม่เนี่ยก็ลองดูไกด์นะครับเป็นงานเป็นต้นแบบเอานะครับผมอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ RYUSEIMARU นะครับ RYUSEIMARU นะครับราคาเป็นยังไงบ้างนะครับกล่องนี้นะครับ RYUSEIMARU เนี่ย สินค้าต้องบอกก่อนว่า RYUSEIMARU สินค้าตัวนี้เป็น P Bandai นะครับเพราะฉะนั้นราคาจะค่อนข้างหารุโหดนิดนึงนะครับ ราคากล่องเนี้ยก็จะอยู่ประมาณสัก 1,450 ถึง 1,550 บาทนะครับก็เพื่อนๆคนไหนสนใจลองหาซื้อดูนะครับเพราะว่าสินค้าเพิ่งออกในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับเพิ่งเข้ามาเพราะฉะนั้นยังพอหาได้อยู่นะครับผม ไปเดี๋ยวเราไปดูกล่องถัดไปกันเลยครับ กล่องที่3นะครับที่เราจะมาดูกันวันนี้นะครับก็ยังหนีไม่พ้นมังกรนะครับแต่รอบนี้จะเป็นตัวงานของ Figure-rise Standard นะครับ Mask Rider Ryuga นะครับผม ถ้าเพื่อนๆคนไหนมีกล่องปกตินะครับมันก็คือตัวริวคีแหละนะครับผมแต่เป็นเวอร์ชั่นที่เป็นสีดำก็จะเป็นริวกะนะครับผม ตัวนี้ ลักษณะของริวกะเนี่ยเดี๋ยวดูข้างกล่องกันก่อนนะครับนี่ข้างกล่องลักษณะริวกะเนี่ยก็ อย่าง <coughs> ที่ผมบอกมันจะเป็นริวคิอะครับแต่ทรงมันจะกลายเป็นสีดำนะครับเป็นสีดำแล้วสลับด้วยคลิปสีทองนะครับ ตัวมังกรเหมือนกันนะครับจะเปลี่ยนจากมังกรสีแดงเนี่ยมาเป็นมังกรสีดำสลับทองนะครับอุปกรณ์อะไรเนี่ยจะค่อนข้างเหมือนกันส่วนที่ต่างกันอีกส่วนหนึ่งก็คือการ์ดนะครับตัวการ์ดไพ่เนี่ยจะเป็นการ์ดไพ่สีดำของริวกะ นะครับ ตัวงานนะครับอุปกรณ์ทั้งหมดจะได้อุปกรณ์ไม่ได้ต่างจากริวคิเลยนะครับเน้นว่าเปลี่ยนเป็นสีดำก่อนนะครับอันนี้ตัวใบประกอบนะครับ อันนี้แผงพลาสติกเนาะเดี๋ยวเรามาดูกันทีละห่อนะครับ มี 1 2 3 4นะครับ5 6 7 8ทั้งหมดจะมีในริวกาดเนี่ยจะมีห่อพลาสติกมาทั้งหมด8ห่อนะครับผมเรามาดูก่อนห่อแรกนะครับก็แน่นอนตรงนี้เป็น Action Base นะครับแล้วก็มีส่วนของ body นะครับ body ตัวเกาะนะครับอันนี้น่าจะใช้ไม่กี่ชิ้นนะครับเพราะว่าเมื่อกี้ผมเห็นมันมีเกาะอย่างเงี้ย2อันนะครับอันนี้จะเป็นอันนึงนะครับแล้วก็จะมีอันนี้นี่ นะครับแปลว่าในส่วนของแผง A2 เนี่ยนะครับมันมี2อันมันจะต้องเลือกใช้นะครับมันจะไม่ได้ใช้ทั้งคู่เนาะเพราะฉะนั้นมันจะมีสีที่ไม่ได้ใช้นะครับผมอันนี้ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นส่วนของสีทองของมังกรนะครับแล้วก็อันนี้จะเป็นส่วนแผง G ที่เป็นหน้ากากนะครับมีหน้ากากริวกะมาให้2แบบนะครับเพื่อนดูนะครับจะมีหน้ากากริวกะ2แบบ นะครับผมลักษณะของชิ้นเนี้ย จะแตกต่างจากของริวคินะครับจะไม่เหมือนของริวคิเลยนะครับแม้แต่ตรงชิ้นสีแดงเนี่ยชิ้นหน้ากากสีแดงเนี่ยก็จะเป็นแบบของริวกะนะครับผมเพราะของริวคิจะเป็นวงกลมนะครับของริวกะเนี่ยจะออกสี่เหลี่ยมหน่อยนะครับอันนี้ ที่เหลือก็อันนี้ตัวมังกรนะครับเหมือนกับแผงริวคิเลยนะครับอันนี้ก็จะเป็นแผงของตัว body นะครับซึ่งเป็นลักษณะของแผงของริวคินะครับผมจะเปลี่ยนเป็นสีดำแล้วนะครับแล้วก็สีทองเหมือนกันนะครับอันนี้ก็เป็นส่วนของตัว body นะครับแล้วก็อันนี้เหมือนกันนะครับตัว body นะครับแล้วก็สติกเกอร์ลายของมังกรลายของดาบนะครับที่เป็นสีเงินนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัวมังกรนะครับแล้วก็อันนี้จะเป็นการ์ดนะครับการ์ดของริวกะนะครับผม อันนี้ก็เป็นตัว Action Base สำหรับวางมังกรนะครับผมอันนี้ลายเส้นสีทองนะครับที่จะเป็นสติกเกอร์ใช้ติดบนตัวริวกะนะครับใครที่ไม่ใช่สายทำสีเนี่ยก็จะใช้สติกเกอร์อย่างนี้นะครับส่วนใครที่จะทำสีเนี่ยผมแนะนำว่าก็ทำสีนะครับ ไม่ต้องคิดมากนะครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของแผง A1 ที่เป็นในส่วนของชิ้นสี silver นะครับผม อันนี้ก็จะเป็นแผงทั้งหมดที่จะมากับริวกะนะครับ ซึ่งบอกเลยนะครับ เดี๋ยวงานตัวนี้นะครับ เราจะมี Review ให้เพื่อนๆดูนะครับ ว่าเวลาประกอบเสร็จหน้าตาของริวกะเนี่ยเป็นยังไง แล้วเปรียบเทียบกับริวคิให้ดูนะครับ ว่าความแตกต่างของริวคิกับริวกะเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับ อันนี้นะครับก็จะเป็นในส่วนของตัวริวกะนะครับผม ว่าเป็นยังไงแล้วเดี๋ยวไปดูละเอียดกันอีกทีหนึ่งนะครับ ในส่วนของราคานะครับ Mask Rider Figure-rise Mask Rider ริวกะนะครับ ราคานะครับจะอยู่ประมาณ2,000 นะครับ 2,000 ถึง 2,050 บาท ราคาอยู่ประมาณนี้นะครับ แพงกว่าริวคินิดหน่อยนะครับ เพราะริวคิเนี่ยกล่องหนึ่งประมาณ 1,600 นะครับริวกะจะแพงขึ้นมาอีกประมาณ 400 นะครับ เหตุผลหนึ่งที่ริวกะแพงขึ้นนะครับ เพราะว่างานริวกะนะครับ เป็นสินค้า P-Bandai เพราะฉะนั้นใครที่อยากได้ริวกะนะครับ หรือใครที่จะสะสม Mask Rider นะครับ ในซีรีส์ Figure-rise Standard เนี่ย ผมแนะนำว่าซื้อก่อนเก็บไว้ก่อนนะครับ เพราะว่าในอนาคตเนี่ยเราไม่รู้หรอกครับว่าตัว Mask Rider เนี่ยนะครับจะ ริวกะเนี่ยจะ reproduct อีกทีตอนไหนนะครับ อาจจะทิ้งช่วงไปพักใหญ่ๆเลยก็ได้นะครับ เพราะว่าเหมือนตอนนี้ใครจะหา Mask Rider สีดำนะครับ ก็จะค่อนข้างหายากหน่อยละกัน เพราะว่าหลายๆตัวเป็น P-Bandai นะครับผม อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของเปิดกล่องริวกะนะครับ เดี๋ยวเราไปเปิดกล่องสุดท้ายกันนะครับผมไปครับ มาถึงกล่องสุดท้ายนะครับ และเป็นไฮไลท์ของสัปดาห์นี้นะครับ ก็คืองาน Full Mechanic 1:100 นะครับ Gundam Aerial นะครับผมกล่องนี้ box art ค่อนข้างสวยนะครับ เป็นหน้ากล่องก็จะเป็นตัว Gundam Aerial เลยนะครับผม ด้านข้างนะครับจะเป็น รูป Aerial เหมือนกัน แล้วก็จะมีรูปนางเอกนะครับผม ด้านข้างนะครับก็จะเป็นภาพตอนประกอบงานเสร็จแล้วนะครับ ด้านข้างนะครับ อันนี้อีกฟากหนึ่งนะครับจะเห็น detail ของ ตัว Full Mechanic 1:100 เนี่ยค่อนข้างเยอะมากนะครับ detail ต่างๆหลายๆส่วนนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูข้างในกล่องกันนะครับ ในกล่องนะครับจะมีห่อ1 2 3 4 5 6 ทั้งหมด ในกล่อง Full Mechanics เนี่ย Aerial จะมีแผงพลาสติกอยู่ทั้งหมด 6 ห่อนะครับ ประกอบด้วยแผงพลาสติกทั้งหมด 12 แผงนะครับผมแผงแรกเนี่ยเราจะมาดูก่อนนะครับ แผงแรกจะเป็นชุดของแผง C1 นะครับกับแผง B นะครับ พวกนี้จะเป็น part สีขาวนะครับ เป็นขาวที่แบบเหลือบออกมุกๆหน่อยนะครับผม ถ้าดูจากแสงนะครับ มันจะไม่ออกขาวขาวนะครับ มันจะออกไปทางมุกนิดนึงนะครับ อันนี้ แล้วก็อันนี้เหมือนกันนะครับห่อนี้ก็จะเป็นห่อของแผงสีขาว นะครับ แล้วก็มีแผง part สีแดงนะครับ ตรงนี้ ห่อถัดมานะครับ อันนี้จะเป็นส่วนของโครงใน นะครับ โครงในเนี่ยจะเป็นสีออกน้ำเงินนะครับน้ำเงินเข้มๆนะครับ เป็น dark blue นะครับ เป็นน้ำเงินเข้ม ถ้าดูจากใกล้ๆเนี่ยจะเห็นเป็นสีน้ำเงินนะครับ แต่ถ้าดูจากแสงทั่วไปอาจจะหมองอาจจะเหมือนออกดำๆนะครับ แต่จะเป็น dark blue นะครับ อันนี้ แล้วก็อันนี้แผงที่เป็นสีรวมนะครับ ก็จะเป็นแผง A เนาะจะมีตัวบอลตัวเกาะสีฟ้านะครับ ตัวแผงใสที่เป็น Black Smoke นะครับผมอันนี้ใส่ Black Smoke นะครับ แล้วก็ตัว beam saber นะครับ เป็นสีน้ำเงิน แล้วก็มีชิ้นส่วนของสีเหลืองนะครับ อันนี้ แล้วก็อันนี้นะครับก็จะเป็นส่วนของ ตัวโครงเหมือนกันนะครับ ตัวเกาะกับตัว beam นะครับ ก็จะเป็นสีน้ำเงินเข้มนะครับ แล้วก็อันนี้แผงสีแดงนะครับ beam อีกตัวหนึ่งนะครับ เป็นแบบยาวนะครับ ก็จะเป็นอันนี้ แล้วก็ไฮไลท์ของตัว Aerial ก็คือส่วนของ เส้นพลังงานนะครับ ที่หน้าอกที่หัวเนี่ย อันนี้จะให้เป็น metallic red มานะครับ เป็นตัวที่ชุบสีแดงโลหะมาละนะครับ ตัวนี้นะครับก็ค่อนข้างโอเคนะครับ เราสามารถประกอบเนี่ยขึ้นตัวได้เลยนะครับ ในตัวนี้นะครับเขาให้ตัวแคปชั่นนะครับคำเตือนเนี่ยมาเป็นแบบสติกเกอร์นะครับ เป็นแบบ real sticker นะครับ อันนี้ก็จะเป็นแผงทั้งหมดนะครับที่จะมากับ Aerial Full Mechanic นะครับ แน่นอนในส่วนของ Full Mechanic 1:100 นะครับ เดี๋ยวเราจะมี Review แบบเต็มๆนะครับสำหรับตัว Aerial ให้ดูด้วยนะครับว่าขั้นตอนประกอบต้องระวังอะไรบ้างนะครับ มีวิธีการประกอบยังไงทำอะไรนะครับ ด้านหลังเนี่ยก็จะมีตัวตำแหน่งของการติดคำเตือนนะครับผม อันนี้ก็เป็นข้อมูลนะครับของ Gundam Aerial ข้างบนก็เป็นไกด์สีนะครับเผื่อใครอยากทำสีใหม่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของข้อมูลนะครับที่เปิดกล่องในส่วนของ Aerial นะครับ เปิดให้ดูกันก่อน แล้วเดี๋ยว Review กว้างๆจะมาดูกันอีกทีหนึ่งนะครับGundam Full Mechanic 1:100 Aerial นะครับ ราคานะครับ เพื่อนๆคนไหนที่สนใจเนี่ยคงต้องการอยากรู้แล้วแหละว่าราคาเท่าไหร่นะครับ ราคานะครับจะตอนนี้ผมเอาเป็นราคาขายเลยนะครับ เพราะว่าสินค้าตัวนี้ค่อนข้างมีเยอะนะครับ จะไม่ค่อยขาดตลาดเท่าไหร่ทำให้ราคาไม่ถูกกระชากด้วยการ resale มากมายนะครับ ราคาเนี่ยจะขายกันอยู่ประมาณ 1,360 ถึง 1,400 บาทนะครับ ขึ้นอยู่แต่ละที่ขายนะครับ อันนี้เป็นราคาที่เป็นราคา Aerial นะครับผมสำหรับ Full Mechanic นะครับ ใครซื้อไม่ทันนะครับ ในราคาที่ผมบอกเนี่ยผมแนะนำว่ารอนะครับ อีกประมาณเดือน 2 เดือนเนี่ยเดี๋ยวตัวนี้ก็restock อีกนะครับ เพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงของการฉายภาค The Witch ซีรีส์ของภาค The Witch ทุกตัวเนี่ยจะค่อนข้าง restock เร็วนะครับ เพราะฉะนั้นการตามหาของจะไม่ ไม่ค่อยมีปัญหาเหมือนตอน ตัวซีรีส์ฉายครั้งแรกนะครับเพราะฉะนั้นใจเย็นๆในการซื้อนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นเปิดกล่องทั้งหมดนะครับที่เราเปิดกล่องให้เพื่อนๆดูในสัปดาห์นี้นะครับ4สินค้า4ผลงาน4รายการนะครับเพื่อนๆคนไหนที่สนใจในสินค้าตัวไหนนะครับไม่ว่าจะเป็นชุดแต่งนูนะครับตัว RYUSEIMARU นะครับแล้วก็ ตัว Mask Rider Ryuga นะครับแล้วก็ Full Mechanics 1/100 เนี่ยลองหาสอบถามตามร้านดูนะครับว่าร้านไหนมีเหลือนะครับรีบซื้อรีบเก็บนะครับผมจะได้ปลอดภัยนะครับไม่ต้องกลัวราคาแรงนะครับผม สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับแล้วชอบนะครับอย่าลืมนะครับกดถูกใจช่อง K-Studio เราไว้ด้วยนะครับมีปัญหาสงสัยอะไรสามารถสอบถามในคอมเมนต์นะครับอย่าลืมกดติดตามช่องนะครับเวลาเรามีคลิปใหม่ๆน่าสนใจนะครับเพื่อนๆก็จะได้เห็นด้วยนะครับผมวันนี้ไม่มีข้อมูลอะไรเพิ่มเติมนะครับผมแล้วเดี๋ยวเราพบกันในคลิปถัดไปวันนี้ก็สวัสดีครับ